สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะกลับมาพบกับเรื่องของการอ่านชื่อไฮโดรคาร์บอนนะคะประเภทของ Alkene นะคะซึ่งเราจะเจอคำว่า ene เนาะจะลักษณะนะคะคล้ายกับ Alkane เลยนะคะก็คือ ene การอ่านออกเสียงนะคะการเรียกชื่อจะต้องลงท้ายด้วยเสียง ene นะคะ ene นะคะสูตรทั่วไปถ้าเป็นโซ่เปิดนะคะจะเป็นสูตร ซี เอ็น เอช สอง เอ็น นะคะถ้าเป็นโซ่ปิดนะคะก็จะเป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น ลบสองนะคะรูปร่างโครงสร้างนะคะของ Alkene นักเรียนจะพบพันธะคู่อยู่ในโครงสร้างนะคะถ้าเป็นโซ่เปิดนะคะก็จะมีพันธะคู่นะคะอยู่ในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งนะคะในโครงสร้างส่วนถ้าเป็นโซ่ปิดนะคะนักเรียนก็จะมีลักษณะนะคะมีพันธะคู่นะคะอยู่หนึ่งตำแหน่งนะคะหรือมากกว่าหนึ่งตำแหน่งก็ได้นะคะการอ่านชื่อนะคะของ Alkene จะมีลักษณะคล้ายกับการอ่านชื่อของ Alkane เลยนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันนะคะว่าข้อกำหนดของเขามีอะไรบ้างนะคะเรื่องการอ่านชื่อนะคะโครงสร้างเปิดนะคะโครงสร้างของโซ่เปิดตามระบบ ไอ ยู แพ ซี นะคะมีหลักการคือหลักการอ่านนะคะจะเช่นเดียวกับ Alkane นะคะแต่โซ่หลักนะคะบังคับเลยว่าโซ่หลักจะต้องเป็นโซ่ที่ยาวที่สุดและจะต้องมีพันธะคู่นะคะอยู่ในโซ่หลักนะคะและนักเรียนจะต้องกำหนดตำแหน่งของพันธะคู่นะคะให้เป็นตำแหน่งที่น้อยที่สุดนะคะนักเรียนอ่า อีกหนึ่งรอบนะคะการอ่าน Alkene นะคะจะแตกต่างกันตรงที่โซ่หลักนะคะจะต้องพบพันธะคู่นะคะในโซ่นะคะในสายโซ่หลักและ พันธะคู่จะต้องอยู่ในตำแหน่งที่น้อยที่สุดนั่นเองนะคะส่วนถ้าเป็นโซ่ปิดนะคะถ้าเป็น Alkene โซ่ปิดนะคะหลักการอ่านนะคะจะเหมือนกับ Alkane เลยนะคะแต่ต้องให้พันธะคู่นะคะอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งและที่สองเสมอค่ะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะลองมาดูตัวอย่างนะคะเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับนักเรียนนะคะจำคอนเซ็ปต์ง่ายๆว่าหลักการอ่านนะคะอ่านเหมือน Alkane ทุกประการนะคะอ่านเหมือน Alkane ทุกประการเลยก็คือมีระบบ มีการใช้นะคะภาษากรีกในการนับจำนวนของ C คาร์บอนอะตอมนะคะแล้วก็มีการใช้เลขนะคะใช้เลขในระบบ ไอ ยู แพ ซี นะคะก็คือพวกโมโนพวกไดพวกไตรนะคะเข้ามาช่วยในการซ้ำนะคะใน บริเวณหมู่แอลคิลที่มีซ้ำกันมากกว่าหนึ่งหมู่นะคะ แล้วก็นะคะในของแอลคีนนั้นเนี่ยนักเรียนจะต้องเพิ่มนะคะจะต้องเพิ่มเลขสำหรับพันธะคู่นะคะเลขตำแหน่งพันธะคู่ที่มาเกาะอยู่ในสายโซ่หลักนะคะเดี๋ยวเราจะลองมาดูนะคะอ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างนะคะการอ่านชื่อสูตรโมเลกุลเนี่ยนักเรียนสามารถอ่านได้เลยนะคะก็คือนักเรียนก็แค่ดูจำนวนของ C นะคะว่า C ที่เขาให้มาในตัวอย่างเนี่ยมีจำนวนเท่าใดนะคะในข้อแรกนะคะก็จะเป็น ซี สอง เอช สี่ นะคะคุณครูทำตัวอย่างให้ดูข้อแรกเนาะที่เขาให้มานะคะเป็น ซี สอง เอช สี่ นะคะซึ่งเป็นไปตาม กฎนะคะเป็นไปตามสูตรของแอลคีนนะคะก็คือ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น ถูกต้องไหมคะก็ N เท่ากับสองถูกต้องไหมคะอันนี้เป็น C N นะคะ H สอง N ซึ่ง N ที่ให้มาคือสองถูกต้องไหมคะ N ตัวนี้นะคะเท่ากับสอง นะคะ N ตัวนี้เท่ากับสองนะคะดังนั้น เรามาเช็คตัวไฮโดรเจนได้เลยค่ะก็คือสองคูณกับ n ก็คือสองคูณ n ก็คือ n เป็นสองใช่ไหมคะดังนั่นก็คือจะได้เป็น ซี สอง เอช สี่ ถูกต้องไหมคะสองคูณสองเป็นสี่นั่นแสดงว่าเข้าตามสูตรของแอลคีนนะคะดังนั้นในกฎข้อนี้นะคะในสูตรโมเลกุลข้อนี้จึงเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนประเภทแอลคีนค่ะการอ่านชื่อสูตรโมเลกุลนะคะก็ให้นักเรียนนะคะคำนึงถึงจำนวนของคาร์บอนอะตอมซึ่ง C นะคะ C มีอยู่สองตัวดังนั้นนักเรียนสามารถใช้ตาราง ได้เลยนะคะก็คือสองนะคะคาร์บอนมีสองตัวเป็นใช้เป็น S นะคะใช้เป็น S หรือใช้เป็น each ก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะนักเรียนจะต้องลงท้ายนะคะด้วยเสียง ene นะคะก็จะกลายเป็นนะคะ อ่า ซี สอง เอช สี่ นะคะภาษาอังกฤษก็คือ E อันนี้คือชื่อเขานะคะ E T H นะคะลงท้ายด้วยเสียง E N E นะคะ จะอ่านว่า ethene นะคะจะอ่านว่า ethene หรือ e ทาลีน ก็ได้ค่ะนักเรียน นะคะ หรืออ่ามีอีกหนึ่งตัวนะหรือเอทาลีนก็ได้ค่ะ ได้ทั้งสามชื่อนะคะได้ทั้งอีทีนอีทาลีนหรือเอทาลีนก็ได้นะคะนี่คือชื่อของสูตรโมเลกุลนะคะสูตรโมเลกุลของ ซี สอง เอช สี่ ค่ะนักเรียนอ่ะทีนี้นะคะเราจะลองเข้าสู่ตัวอย่างกันค่ะ คุณครูมีตัวอย่างให้นะคะ ก็คือมีสูตรโครงสร้างมาให้เนาะนะคะ มีอยู่สองข้อนะคะ มีอยู่สองข้อ ข้อแรกนะคะก็เป็น ซี สาม C ซี เอช สาม พันธะคู่นะคะ ซี เอช แล้วก็ ซี เอช สาม ตัวนี้นะคะ ใช้หลักการเดียวกันกับ Alkene เลยนะคะ ก็ให้นักเรียนดูสายโซ่ที่ยาวที่สุดนะคะ และที่สำคัญคือนะคะ ต้องให้มีพันธะคู่อยู่ในสายโซ่หลักนั้นๆด้วยนะคะ เรามาลองกันเลยค่ะ อ่ะ อันนี้เนาะ ถ้าสมมติครูใช้เป็นสายยาวก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ถูกต้องไหมคะ ถ้าใช้สายนี้ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เรามาดูพันธะคู่นะคะ อ่ะ ทีนี้หนูใช้ฝั่งไหนก็ได้นะคะ เอาแต่เราตามแต่เราถนัดเนาะนะคะ ทั้งนั้นครูใช้เป็นสายโซ่ตามยาวปกตินะคะ อ่ะ ครูใช้ตัวนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูว่าเขากำหนดไว้ว่าเราจะต้องให้ ถูกต้องไหมคะ เราจะต้องให้พันธะคู่อยู่ในตำแหน่งที่น้อยเข้าไว้นะคะ ถ้าสมมติครูนับตรงนี้ C นี้ให้เป็นตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม พันธะคู่จะอยู่ในตำแหน่งที่สองกับสาม ถูกต้องไหมคะ ถ้าสมมติครูมานับตั้งแต่ตรงนี้ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม จะอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน ดังนั้นเราจะเริ่มตรงไหนก็ได้นะคะ ถ้าสมมติมีเพื่อนนะคะ อยากนับตำแหน่ง C ตัวนี้เป็นตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ หนูก็เป็น หนึ่ง สอง อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน ดังนั้นมุมไหนก็ได้เช่นกันนะคะ ถ้างั้นคุณครูกำหนดให้ตรงนี้เป็นหนึ่งนะคะ C ตัวนี้เป็นสอง นี้เป็นสามนะคะ C สี่ นะคะ อ่ะ ครูให้ตรงนี้เป็นหนึ่ง ตรงนี้เป็นสอง ตรงนี้เป็นสาม ตรงนี้เป็นสี่นะคะ แล้วทีนี้นะคะ เราจะพบหมู่แองคิวถูกต้องไหมคะ หมู่แองคิวอยู่หนึ่งหมู่นั่นเองนะคะ หมู่แองคิวหนึ่งหมู่ ก็คือเป็น ซี เอช สาม ตรงนี้นะคะ หลักการเดียวกันกับ Alkene เลยค่ะนักเรียน ก็คือให้นักเรียนนะคะ เขียนนะคะ หมู่แองคิวขึ้นมาก่อนนะคะ หลักการเดียวกันเลยนะ หมู่แองคิวนะคะ เกาะอยู่ที่ C ตำแหน่ง ตำแหน่งที่เท่าไหร่คะ ตำแหน่งที่สองนะคะ C ตำแหน่งที่สองนะคะ ขีดมี ซี เอช นะคะ มี C ตัวเดียวจะกลายเป็น เมทนะคะ M E T H ลงเสียงท้ายเสียงด้วยตัว Y L ถูกต้องไหมคะ อ่า สอง เมทิลนะคะ สอง เมทิล เรียบร้อยใช่ไหมคะ ทีนี้เขาบอกว่า นักเรียนจะต้องให้ตำแหน่งที่พันธะคู่ไปเกาะด้วยนะคะ โดยที่เลขจะต้องเป็นเลขที่ตำแหน่งน้อยๆ แต่พันธะคู่อยู่ในระหว่างตำแหน่งที่สองกับตำแหน่งที่สามของคาร์บอนถูกต้องไหมคะ ให้นักเรียนเลือกตำแหน่งที่น้อยกว่านะคะ นั่นก็คือตำแหน่งที่สองถูกต้องไหมคะ เราก็ใส่เลยค่ะสองนะคะสองก็คือเป็นตัวที่พันธะคู่อยู่เนาะ ก็จะเป็นเลขสองนะคะอ่ะทีนี้โซ่หลักมี C กี่ตัวคะ มีหนึ่ง สอง สาม และสี่ ดังนั้นเราจะใช้คำว่า build นะคะ ใช้คำว่า build นะคะ but นะคะ เป็น but ลงท้ายเสียงก็คือเป็นเสียง ene นะคะ e n e นะคะ เรียบร้อยค่ะ การอ่านชื่อของ Alkene นะคะ จะเป็นสองเมทิลสองบิวทีนนะคะ ภาษาไทยเลยค่ะเรานะคะสองนะคะเมทิลนะคะสองบิวทีนค่ะอ่าเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราลองมาดูนะคะ ข้อต่อไปนะคะทีนี้นักเรียนพอจะเข้าใจนะคะ เราลองมาดูข้อต่อไปกันดีกว่านะคะ ข้อต่อไปลักษณะเหมือนกับข้อแรกเลยค่ะ นักเรียนก็คือให้นักเรียนหาสายโซ่ให้เจอก่อนว่าตัวเองจะเอาตรงไหนเป็น main chain หรือสายโซ่หลักนะคะ ก็คืออ่ะถ้าสมมุติเนาะคุณครูเอาฝั่งนี้นะคะตำแหน่งคู่พันธะคู่ครูจะอยู่ไกลมากนะคะ ถ้าครูเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะคะ ครูจะได้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถ้าสมมติครูอย่างนี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะตรงนั้นครูสายโซ่ตรงนะคะ ก็จะได้เป็นครูวางตำแหน่งแล้วนะคะ เป็น ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ซี สี่ ซี ห้า และ ซี หก ค่ะเรียบร้อยนะคะ ครูจะพบหมู่แองคิวนะคะ ทั้งหมดสองนะคะสองตัวแต่เป็นอยู่หมู่เดียวกันเนาะนะคะ ดังนั้นเราจะต้องให้เกียรตินะคะ เราจะต้องให้เกียรติหมู่แองคิวก่อนนะคะ หมู่แองคิวเกาะที่ C ตำแหน่งที่เท่าไหร่ ให้เอาเลขข้างหน้านะคะ ตำแหน่ง C มาใส่เลย มันเกาะอยู่เลขเดียวกัน ให้นักเรียนต้องเขียนทั้งบนและล่างก็คือเป็นเลขซ้ำไปเลยค่ะ ห้า ห้า ถูกต้องไหมคะ ห้าบน ห้าล่างนะคะ ขีด เป็นหมู่เดียวกันถูกต้องไหมคะ ซี เอช สาม เหมือนกันเนาะ ก็จะกลายเป็น มันซ้ำกันสองถูกต้องไหมคะ ซ้ำกันสองดังนั้นนักเรียนจะต้องใช้ตัวเลขของ ไอ ยู แพค เข้ามาเกี่ยวข้องก็จะกลายเป็น ไดนะคะ M E T H นะคะ ลงท้ายด้วยเสียง Y L นะคะ เพราะเป็นหมู่แองคิวนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้เรียบร้อยนะคะ แอนคิลเรียบร้อย เราจะมาดูกันที่พันธะคู่นะคะ พันธะคู่เกาะอยู่ระหว่างตำแหน่งที่สองและตำแหน่งที่สาม ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นนักเรียนจะต้องให้ตำแหน่งของพันธะคู่เนี่ยอยู่ตำแหน่งน้อยๆ ต่ำๆไว้ก็จะเป็นเลขสอง ถูกต้องไหมคะ เลขสองเนาะ แล้วก็มี main chain นะคะ C อยู่ใน main chain ทั้งหมดหกตัวนะคะ ถ้าเป็นหกตัวจะเป็น hex นะคะ เป็น hex แล้วก็จะเป็น H เป็น H E X อ่า ลงท้ายเสียงคือ E N E นะคะ E N E เพราะว่าเป็นกลุ่มของ Alkene นะคะ ก็จะอ่านออกเสียงเป็น ห้าห้า ไดเมทิลสองเฮกซีน นะคะ อันนี้ภาษาไทยนะคะ ก็จะกลายเป็น ห้า นะคะ ห้าห้า ได ไดมาจากซ้ำกันสองหมู่ อ่า ซ้ำกันสองตัวนะคะ แต่เป็นหมู่เดียวกัน ไดเมทิล นะคะ ไดเมทิลสองเฮกซีน เรียบร้อยค่ะนักเรียน อ่า ตัวอย่างนะคะ สองข้อนะคะ อ่ะ ทีนี้เราเราลองมาดูในลักษณะของโซ่ปิดดูนะคะ ถ้าสมมุติคุณครูกำหนดโซ่ปิดให้นะคะ โซ่ปิดให้ อ่า มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณครูกำหนดให้ตรงนี้นะคะ เป็นพันธะคู่มีหนึ่งตำแหน่ง หน้าอยู่ในพันธะคู่นะคะ ให้อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งกับที่สองเสมอนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะลงตำแหน่งของคาร์บอนได้เลยนะคะ เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า นะคะ ในกรณีนี้นะคะ เป็นกรณีที่ไม่มีหมู่แอนคิลมาเกาะนะคะ ก็จะเป็นตัวของโครงสร้างธรรมดานะคะ เวลานะคะอ่าน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาที่จะอ่านชื่อนะคะ ของโซ่ปิด ก็ยังจะดำเนินเหมือนกับ แอล เค นะคะ คือจะต้องนำ เอ่อ นำหน้าด้วยไซโคลเหมือนเดิมนะคะ อ่า ทีนี้นะคะเราแต่หลักการมันจะเพิ่มขึ้นมาหน่อย นั่นก็คือว่านักเรียนนะคะจะต้องนำหน้าเนาะ จะต้องบอกตำแหน่งตรงพันธะคู่นะคะ ตรงพันธะคู่เหมือนกับตอนที่เป็นโซ่ตรงนะคะ แต่ในกรณีนี้เป็นเลขหนึ่งนะคะ นักเรียนก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่เนาะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีพันธะคู่ในโครงสร้างมากกว่าหนึ่งนะคะ นักเรียนก็จะต้องใส่นำหน้าด้วย แต่นี้เป็นเลขหนึ่งเนาะ ถ้าเป็นเลขหนึ่งนักเรียนไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ก็ได้นะคะ ก็จะกลายเป็นไซโคลนะคะ ไซโคลมีห้าตัวนะคะ ห้าตัวก็จะเป็นเพนถูกต้องไหมคะ P E N T นะคะ ลงท้ายด้วยเสียงเดิมค่ะ ก็คือเสียง E N E นะคะ ก็จะกลายเป็นไซโคลเพนทีนนะคะ ภาษาไทยนะคะ ก็จะกลายเป็นไซ โคลนะคะ เพนทีน นะคะเป็นไซโคลเพนทีนอย่างนี้นะคะอ่ะทีนี้เราลองมาอีกหนึ่งกรณีนะคะถ้าสมมุติว่า อ่ะเป็นเป็นโครงสร้างเดิมก็ได้ค่ะเป็นห้าตัวนะคะแต่ในกรณีนี้นะคะมีพันธะคู่นะคะอยู่สองตำแหน่ง นะคะอยู่สองตำแหน่งเนาะนะคะนักเรียนก็จำเป็นที่จะต้องให้ตำแหน่งพันธะคู่นะคะอยู่ในตำแหน่งที่น้อยๆเข้าไว้นะคะเราก็มาสามารถลองดูได้เลยว่าเราจะวางไว้ตรงไหนต่อตรงไหนที่จะทำให้พันธะคู่มันน้อยนะคะอ่ะครูลองหนึ่งตรงนี้นะสอง สาม สี่ ห้านะคะวิธีการนะคะถ้ามีมากกว่าสองถ้ามีมากกว่าหนึ่งที่นะคะนักเรียนจะต้องใส่ตัวเลขให้ครบถ้วนนะคะใส่ตัวเลขให้ครบถ้วนแล้วก็ต้องเป็นตัวเลขที่น้อยๆเข้าไว้นะคะในข้อนี้นะคะก็จะได้กลายเป็นหนึ่งเลขหนึ่งตัวนี้มาจากตำแหน่งที่หนึ่งที่ พันธะคู่มาเกาะเนาะพันธะคู่จะเกาะระหว่างหนึ่งกับสองใช่ไหมคะและ นะคะสามกับสี่อีกหนึ่งตัวใช่ไหมคะก็จะกลายเป็นหนึ่ง สามนะคะแล้วก็จะเป็นไซโคลนะคะ ไซโคลเพนนะคะเพราะว่ามีห้าตัวเนาะมีคาร์บอนห้าตัวนะคะแล้วก็ E N E นะคะก็จะกลายเป็นหนึ่ง สามนะคะชื่อภาษาไทยคือหนึ่ง สาม ไซโคล เพนทีน อ่านี่ค่ะนักเรียนนี่คือการอ่านชื่อที่ถูกต้องนะคะทีนี้เราลองมาดูนะคะถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมตินะคะว่าเป็น ไซโคลเนาะ นะคะมีพันธะคู่นะคะมีพันธะคู่อยู่สองตำแหน่ง นะคะแล้วก็มี หมู่แองคิลก็คือเป็น ซี เอช สาม นะคะเป็น ซี เอช สาม นะคะแล้วก็มี ตัวนี้นะคะเป็น หมู่เจ็ดนะคะถ้าเป็นหมู่เจ็ดก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะนักเรียนก็คือต้องเป็นเปลี่ยนจากเป็นเสียงอีนเป็นเสียง จากเสียงอีนเป็นเสียงโมเนาะเป็นโบรมีนเป็นโบรโมนะคะอ่ะกำหนดเลยค่ะให้พันธะคู่ต้องอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำๆเข้าไว้นะคะอ่ะครูให้ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สี่ ห้าและหก นะคะหนึ่งอ่ะหนึ่งสองสามสี่เอ้ย ถ้าอย่างนั้นเห็นไหมคะว่าเมื่อกี้คุณครูนับเนาะหนึ่งสองสามสี่แต่นี่มันหนึ่งสองห้าหกเนี่ยดังนั้นถ้าเราลงอย่างนี้แล้วมันสามารถที่จะทำให้พันธะคู่มันอยู่ต่ำกว่าเราก็ให้เราเปลี่ยนได้นะคะนักเรียนโอเค อ่ะเห็นไหมเราจะต้อง มองนะคะให้มันว่างเนาะหนึ่ง สอง สาม เห็นไหมคะ มันก็จะสามารถทำให้พันธะควบอยู่ตำแหน่งต่ำๆได้ ห้า และ หก เห็นไหมคะ เรียบร้อยนะคะ อันดับแรกเหมือนเดิมเลยค่ะ ให้เราใช้นะคะ หมู่แองคิลนำขึ้นมาก่อนนะคะ อ่ะ หมู่แองคิลเรียบร้อยเนาะ อย่าลืม A ถึง Z ด้วยนะคะ จะต้องเรียงลำดับนะคะ จะต้องเรียงลำดับใช่ไหมคะ จะต้องเรียงลำดับ A ถึง Z นะคะ ระหว่างโบรมีนกับเมทิลนะคะ นั่นแสดงว่าตัว B ถูกต้องไหมคะ โบรก็คือ B ต้องขึ้นก่อนตัว M นะคะ ดังนั้นเราจะเอาตัวเลขห้าขึ้นมาก่อน ถูกต้องไหมคะ เลขห้าขึ้นมาได้เพราะว่ามันมากับแองคิลนะคะ ก็จะกลายเป็นห้านะคะ ไม่มีตัวซ้ำเนาะ เป็นโบรโมนะคะ B นะคะ B R O โบโม M O ถูกต้องไหมคะ โบรโม ขีดนะคะ หก ก็คือแองคิลถูกต้องไหมคะ อ่า ขีด M E T H Y L ยังใส่เหมือนเดิมนะ แองคิลเหมือนเดิมยกเว้นหมู่เจ็ดก็คือหนูเปลี่ยนแค่เสียง E เป็นเสียง O เฉยๆนะคะ เมทิล ขีด
โคลนะคะ เพราะว่าเป็นโซ่ปิดนะคะ ไซโคล มีทั้งหมดหกเนาะ มีอะตอมของคาร์บอนทั้งทั้งหมดเท่ากับหกนะคะ ก็จะเป็น เฮกนะคะ เฮก แล้วก็ซีนค่ะ E N E นะคะ ก็จะเป็นนะคะ ห้า โบรโม นะคะ หก เมทิล หนึ่ง สาม ไซโคลเฮกซีน นะคะ ทีนี้เรามาเป็นภาษาไทยนะคะ ก็จะกลายเป็น ห้า นะคะ โบรโม หก เมทิล นะคะ หนึ่ง สาม ไซโคลเฮกซีน นะคะ ก็คือการเขียน การเขียนชื่อนะคะ การเรียกชื่อก็ยังคงเหมือนกับกลุ่มของ Alkene อยู่นะคะ นักเรียน หากนักเรียนมีข้อสงสัยนะคะ อยู่ประการใดนะคะ นักเรียนสามารถที่จะสอบถามได้เลยค่ะ